ไมล์โคตรน้อยบอกเลยคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นแถมยังได้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วไปจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม อีกพี่คะนะคะ ลูกค้านะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังหา X Series อยู่บอกเลยสีนี้เทาแลมโบ นานๆมีเข้ามาทีแล้วสภาพอย่างแจ่มสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดง บอกเลยราคาป้ายนะคะ ราคาป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท แต่อยู่กับเรานะคะ ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นสภาพดีบอกเลยราคาเหลืออยู่แค่ หกแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองพี่คะบอกเลยนะคะ ใครได้ไปอย่างคุ้มหรือชอบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะ ดูคลิปนี้ อี พี นี้กันให้จบแต่บอกเลยนะ อี พี นี้รีบมาจับมาจองแล้วนี่คือสภาพแรกรับเข้ามานะคะ เรายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นพี่คะดูแล้วเห็นคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ติดต่อเข้ามาอย่างไวเลยนะ เอาให้ไวเลยพี่จ๋าตามช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะ เรามาดูคลิปยาวกันให้จบดูคลิปเต็มกันให้จบนะพี่จะได้รีบจับรีบจองรีบตัดสินใจนะ บอกเลยมาไวไปไวนะ รถเราขายดีคุณภาพสุดยอด X Series สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกันในช่องอิ๋วรวมรถกระบะเกรด A อีกแล้วนะคะ หรืออิ๋วรวมรถมือสองเกรด A นะคะ ได้สองช่องเลยพี่จ๋าแต่วันนี้นะคะ เรามาอัปเดตเลยรุ่นเข้าใหม่เลยวันนี้ X Series สี่ ประตูบอกเลยเกียร์ธรรมดาสภาพยางนางฟ้าโคตรแจ่มอย่างที่พูดไว้ในต้นคลิปพี่จ๋าใครเร็วใครได้นะกับจับจองให้ไวนะใช้ใช้แบบใช้งานแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ แถมยังได้ปีโคตรจะใหม่ได้ปี ยี่สิบสาม ด้วยพี่คะ ราคาลงไปละจากป้ายแดงเกือบ สองแสน พี่บอกเลยอย่างคุ้มนะคะ ซื้อมือสองแต่ได้รถสภาพป้ายแดงแต่ได้ราคามือสองสุดยอดเลยได้สี่ประตูได้ตัว X Series บอกเลยคันนี้เทาแลมโบหาโคตรยากนะคะ นานๆมีเข้ามาทีนะคะพี่จ๋าอ้าวเจอกันและรีบจับรีบจองกันให้ไวมาดูสภาพกันบ้างดีกว่าอ่ะให้ดูไม่ต้องดูอะไรเยอะแต่นี่ย้ำก่อนนะว่านี่คือสภาพรับเข้าใหม่ๆแรกเข้าเลยนะคะเรายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยบอกเลยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมทั้งคันเดิมแท้แน่นอนพี่จ๋านี่เห็นไหมฮะใช้แค่หนึ่งหมื่นโหโคตรถูกอะประวัติดีเครดิตดีพี่ไม่ต้องหาเงินดาวนะคะไม่ต้องหาเงินดาวมาเลยนะคะ ประวัติดีเครดิตดีเอกสารชัดเจนพี่ฟรีดาวจัดไปเลยนะคะ ผ่อนงวดเบาๆเลยผ่อนงวดเบาๆอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะพี่นะคะ ผ่อนเบาๆประมาณ หมื่นสองพัน ไม่ต้องดาวซื้อคนเดียวรายได้อยู่อ่ะตีให้ สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลยพี่จ๋านี่ได้รถสภาพกริบอย่างนี้นะคะ เงินดาวไม่ต้องหาไปวางแสนสองแสนไม่ต้องนะคะ ปกติสี่ประตูแล้วราคานี้นะสองแสนไม่ต่ำอ่ะถ้าจะไปออกป้ายแดงออกห้างนะสองแสนไม่ต่ำพี่ต้องถือเข้าไปนะคะ แล้วก็ยังต้องผ่อนหลักหมื่น อันนี้เราไม่ต้องเก็บสองแสนสามแสนนั่นไว้นะคะ แล้ว มาฟรีดาวน์กับเรานะคะแล้วเอาไปผ่อนเลยพี่บอกเลยได้รถสภาพนางฟ้าถ้าไม่ดีจริงนะ พี่มาหาหนูเลยหนูรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่จ๋าไม่แท้แน่นอนไม่มีการกรอใหม่นะคะสำหรับช่องของเราเรามาเน้นความเดิมของตัวรถเราไม่ต้องดูอะไรบ้างดูไม่ต้องดูอะไรมากมายเรามาดูความเดิมตัวรถเลยพี่บอกคันนี้ขอนำเสนอสุดๆอย่างสวยนะคะอิ๋วโคตรอยากได้เลยคันนี้พี่บอกเลยนะคะแต่ที่บ้านมันมีเยอะแล้วอ่ะอยากให้พี่ๆได้สิ่งดีๆไปนะ สาวก Isuzu นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ X Series บอกเลยน่าจะเป็นตัว Z นะนะคะรุ่น Z ขึ้นไปนะถึงจะเป็น X Series นะคะสัญลักษณ์มีให้เรียบร้อยสติกเกอร์ไม่ได้หลุดไม่ได้ขาดพี่จ๋านะคะ สติกเกอร์เนี่ยอันนี้ติดมาจากโรงงานนะไม่ได้ทำเองเป็นรุ่น X Series แท้นะคะนะคะฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องไปใช้อะไรเพิ่มนะคะไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรมาเพิ่มเขาแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยนะคะนี่ดูไฟหน้าแบบไบ แอล อี ดี นะไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟเออขอโทษทีไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะได้มาแบบเท่ๆเลยนะคะหน้าหล่อของเรานะดูไฟตาอย่างดุดันนะนะคะไฟหน้าหล่ออย่างดุดันนะพี่โลโก้แท้ Isuzu สีแดงอันนี้ได้เฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะกระจังหน้าดำคาดแดงพี่บอกเลยนะคะใครเห็นรู้เลยว่าเป็นรุ่นไหนเราขับรุ่นไหนนะคะพร้อมมาด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยพี่จ๋ากระจังหน้าไม่มีตรงไหนหักไม่มีชิ้นส่วนตรงไหนต้องเปลี่ยนนะคะสีเทาแลมโบด้วยหาโคตรยากนะคะพี่ถ้าใครสนใจนะลูกค้าท่านใดที่เห็นแล้วชอบนะนะคะเห็นแล้วชอบรีบจับรีบจองนะอิ๋วให้ช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างคลิปพี่ค่ะรีบคลิกเข้ามาเลยนะคะหรือนะคะสายด่วนก็ได้ที่ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่พี่จ๋านี่เรามาดูบอกเลยรถรถเรานะรถแท้ไม่มีกรอใหม่นะชนหนักเราไม่รับพลิกคว่ำไม่รับพลิกสีกลับด้านเราไม่รับอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมเราไม่รับเข้ามาพี่จ๋าเพราะเรามีวารันตีให้ด้วยหลังการขายนะคะดูแลดุจญาติมิตรพี่บอกเลยนี่ อิ๋วให้ดูเลยนะคะนี่ไฟเห็นไหมคะยังใหม่อยู่เลยสภาพใหม่ๆใช้ไม่ใช้ไปไม่แค่หมื่นเดียวพี่ถือว่าแทบไม่ได้ใช้โคตรคุ้มเลยนะคะใครได้ไปโคตรคุ้มนี่กล้าให้ดูชัดๆเลยรอยต่อนะคะระหว่างการชนนะไม่มีส่วนไหนที่มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะไม่มีขยับเลยแม้แต่นิดเดียวแนบชิดสนิทสุดๆนะคะนี่เห็นไหมจ๊ะนะคะล้อแม็กนะแม็กดำนะแม็กแท้จากโรงงานเลยแม็กรมดำแม็กแท้จากโรงงานยางนะคะยางแท้จากโรงงานนะพี่จ๋ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะใช้งานได้อีกยาวๆยาง Bridgestone นะคะพี่ยาง Bridgestone ปีสองพันยี่สิบสองนะคะพี่ไม่ต้องห่วงเลยตัวยางนะไม่ต้องซื้อเพิ่มอ่าไม่ต้องซื้อใช้งานได้อีกเป็นปีๆนะคะนะคะอยู่ที่การใช้งานของเราแต่บอกเลยเราดูแลให้นะยางขอบสิบแปด สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ปีสองพันยี่สิบสองนะคะอ่านี่เห็นไหมมาดูด้านในอิ๋วเข้าดูให้ลึกๆพี่จ๋ามองเห็นหรือเปล่านะคะมองเห็นหรือเปล่าอ่ะให้ดูกันลึกๆพี่นี่ไงฮะนี่ พามุดเข้าข้างในเลยนะคะไม่มีส่วนไหนที่จะไม่เหมือนเดิมนะไม่มีส่วนไหนที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะชัดเจนทุกที่ทุกอย่างนะคะพี่จ๋านี่ให้ดูกันช้าๆแต่อาจจะมีเคลอะนิดนึงนะบอกเลยว่านี่คือสภาพแรกเข้านะคะสภาพแรกเข้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะรีบมารีวิวเพราะรถเพิ่งเข้าเมื่อวานนะคะคนรีวิวอย่างเยอะนะคะไม่รู้ว่าเขาจะขายไปหรือยังนะคะไม่รู้ว่าเราจะทันเขาหรือเปล่าพี่นะคะถ้าเห็นแล้วชอบนะไม่ต้องคิดนาน คิดนานไม่ได้รถขี่พี่คิดนานไม่ได้รถขี่พี่ๆจ๋านะคะนี่ คนเราอยากได้มันต้องไวค่ะใจมันสู้อยู่แล้วนะพี่นะไม่ต้องคิดเยอะกระจกมองข้างเห็นไหมนะคะสีเดียวกับตัวรถนะสีแลมโบนะคะตัดกับสีดำมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยที่กระจกมองข้างพี่จ๋านะคะนี่ดูเหลี่ยมคมนะคะดูเหลี่ยมคมนะคะเหลี่ยมเหลี่ยมคมของสีอันนี้คือด้านซ้ายนะด้านผู้โดยสารนะพี่จ๋า roll bar นี่ roll bar แท้จากโรงงานนะ roll bar เฉพาะรุ่นติดมาให้เรียบร้อยกระบะ liner ของแท้เลยนะคะออกจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะไม่มีถอดมาเปลี่ยนแน่นอนนะคะนี่สีเดิมแท้แน่นอนไม่ได้ทำซักที่เลยพี่นะคะบันไดข้างของแท้ติดมาจากโรงงานไม่ได้ถอดแล้วมาติดเองนะนะคะมาดูด้านหลังเห็นไหมฮะไฟท้ายนะไฟท้ายคู่หลังอย่างใสอย่างแจ่มเหมือนเดิมนะคะไฟเบรกนะไฟเบรกนะเวลาเราเออเวลาเราเบรกนะไฟขึ้นตรงนี้อย่างสวยอะรุ่นนี้บอกเลยอย่างสวยนะ อย่างสวยเลยนะคะขี่ไปตรงไหนเห็นชัดสติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์โลโก้ประจำรุ่นไม่มีฉีกไม่มีขาดสภาพโคตรใหม่โคตรนางฟ้าการันตีนะคะเห็นแล้วยังชอบนะ X Series เห็นไหมจ๊ะตัวหนังสือตรงรุ่นนะตัวหนังสือตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยรุ่นนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๊ะโลโก้ Isuzu สีแดงนี่ ดีแม็ก ตรงรุ่นนะตรงสเปคแน่นอนนะคะไม่มีเปลี่ยนไม่มีเพิ่มไม่มีเติมมาเองนะพี่จ๋านะคะกันชนท้าย กันชนท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะมีของโรงงานนะของโรงงานนะไม่ใช่ของไม่ใช่ของเทียมไม่ใช่ของเทียบใดๆทั้งสิ้นนี้ออกมาสภาพเดิมๆนะคะสเกิร์ตมีมาให้เรียบร้อยเอามาดูสภาพนะคะด้านฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าให้ดูภายนอกกันก่อนนะเหลี่ยมสีโอ้โหยังแจ่มอ่ะไม่มีส่วนไหนที่จะทำมาชนหนักมาไม่มีแน่นอนพี่ชนหนักมาเราไม่มีพี่ไม่ต้องห่วงพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแล้วก็สภาพห้องเครื่องกันนะคะมาต่อด้วยสภาพภายในและสภาพห้องเครื่องอ้อลืมบอกไปรุ่นนี้นะคะกุญแจเป็นแบบนี้แล้วนะนะคะ smart keyless นะพี่จ๋าเรากดตรงนี้มาแล้วค่ะเข้าไปได้เลยแล้วปุ่มตรงนี้สามารถกดล็อกได้ด้วยนะพี่กระจกแท้แน่นอนนะคะกระจกบานแท้แน่นอนของโตโยต้านะคะ ไม่มีเปลี่ยนสีประตูมีมาให้ครบครบนะรุ่นนี้นะระบบอ่ากระจกนะเลื่อนอัตโนมัติด้านคนขับพี่ขาบอกเลยค่ะอย่างแจ่มดูแผงประตูซะก่อนนี่นะคะไม่มีตรงไหนที่จะเปลี่ยนเลยนะแผงเดิมแท้ๆนะคะไม่มีนะคะไม่มีโครงสร้างที่มันไม่แท้นะคะพี่จ๋าโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะนี่เบาะนะคะเอ่อโทษทีค่ะหนังนะคะหนังนี่เดินหนังสีดำตัดด้วยด้ายเดินสีแดงพี่จ๋านี่นี่ขอให้เห็นเลยสีเดิมแท้ๆแผงควบคุมนะคะเป็นแบบอัตโนมัติขอประทานอภัยนะตรงนี้อาจจะยังไม่สะอาดนะอาจจะยังไม่สะอาดสักเท่าไหร่เพราะเป็นสภาพแรกเข้านะคะมาดูด้านในมาดูภายในนี่เห็นไหมยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยพลาสติกที่หุ้มยังยังอยู่อยู่เลยนะคะบังแดดของเรานะม่านบังแดดของเราพี่จ๋ารุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบ ดี วี ดี มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมีมาให้แล้วครบครบสัญลักษณ์ตรงนี้หุ้มหนังมาให้นะคะหนังดำเดินด้ายสีแดงอย่างตัดกันอย่างลงตัวนะคะสวยหรูดูดีนะคะรุ่นนี้นะคะกุญแจนะปุ่มสตาร์ทแบบ push start นะคะได้เกียร์ธรรมดานะได้เกียร์ manual นะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะเบาะเฉพาะรุ่นหนังแท้จากโรงงานนุ่มๆตึงๆนะคะไม่มีช้ำแน่ๆนะคะนี่ให้ดูตรงๆไม่มีช้ำแน่นอนนะคะเบาะแบบกลิ่นใหม่กลิ่นเจ้าของเดิมไม่มีนะคะแต่กลิ่นใหม่ของรถอะยังอยู่นี่ทุบให้ดูนะคะนุ่มๆตึงๆเลยพี่จ๋านะคะคอนโซลหน้าอย่างสะอาดนะคะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะพี่อ่ะมาดูมาดูนะคะนี่มาดูโครงด้านอ่าตรงหลังประตูนะคะนี่นะคะ สภาพเดิมแท้ทุกคันพี่จ๋าแผ่นแผ่นอ่า แผ่นอะไรนะแผ่นรายละเอียดตัวรถนะคะที่ติดมาจากโรงงานนะคะบอกรายละเอียดของรถยังมีหัวน็อตนะคะดูนะคะไม่มีเปลี่ยนสีแน่นอนนะคะไม่มีรอยไขไม่มีอะไรเลยพี่นะคะนี่แผ่นนะคะตรงนี้นะคะถ้าพี่มาดูรถตัวจริงแล้วเราดึงออกมาดูเม็ดอาร์คได้เลยเสาคานหน้าประตูเห็นไหมคะกล้าให้ดูเลยน็อตไม่มีขยับหัวน็อตไม่มีขยับใดๆนะคะหัวน็อตแต้มสีมาจากโรงงานยังอยู่พี่จ๋าสภาพอย่างกริบบอกเลยนะคะตัวนี้เบาะปรับยังเป็น manual อยู่นะนะคะเบาะปรับยังเป็น manual อยู่มาดูด้านท้ายนะคะมาดูด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะให้ดูชัดๆพี่จ๋าโอ้โห ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นหายากนะยอดจัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะนะพี่คะถ้าใครเครดิตประวัติดีนะคะพี่จัดมาเลยฟรีดาวน์ข้าราชการนะคะข้าราชการบัตรประชาชนใบเดียวขอรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดเท่านั้นเองนะคะซื้อคนเดียวจบเลยพี่หานะคะหรือมีงบดาวน์หรือจะจัดสดก็ได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะอาชีพไหนก็ออกได้ไม่ได้รับแต่ข้าราชการหรือมนุษย์เงินเดือนนะจ๊ะพี่จ๋า นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะมาคุยกันก่อนนะนะคะถ้ามีข้อสงสัยใดๆนะคะติดต่อหาเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะติดต่อหาอิ๋วเลยอ่ะเดี๋ยวอิ๋วพามาดูห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวอิ๋วพามาดูห้องเครื่องสักนิดนึงหรือถ้าอยากดูละเอียดละเอียดนะละเอียดกว่านี้นะพี่รบกวนนะคะติดต่อเข้ามาเลยตามช่องทางที่อิ๋วให้ไว้นะอ่ะเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าจ้า อ่ะมาต่อในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะพี่ๆค่ะอ่ะมาดูเลยนะคะดูความใหม่ความเนี้ยบของเครื่องนะคะพี่จ๋าไม่ได้เปลี่ยนมาแน่นอนนะคะเครื่องแท้นะคะเครื่อง Isuzu แท้แน่นอนพี่จ๋าหัวน็อตเดิมๆเลยนะคะเดิมๆไม่มีส่วนไหนขยับไกลมาดูใกล้ๆนะคะไม่มีรอยประแจไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะคะด้านฝากระโปรงมองขึ้นมาด้านบนพี่จ๋านะคะมองขึ้นมาด้านบนเลยเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดพี่นะคะมามองชัดๆเลยนะคะให้เห็นชัดๆเลยพี่จ๋าอ่ะนี่เห็นไหมอ่ะอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวมองอ่ะเอาใหม่นะอ่ะเห็นไหมคะนี่บอกเลยนะคะสภาพอย่างแจ่มนะพี่จ๋าสภาพอย่างเลิศนะ นี่บอกเลยเราเน้นความเดิมนะคะรถเราเดิมแท้แน่นอนไมล์หนึ่งหมื่นไม่ได้ทำอะไรแน่นอนเครื่อง Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power พี่คะรุ่นนี้บอกเลยหก speed นะเกียร์หก speed นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าพี่ค่ะพี่จัดมาเลยนะเครื่องนะคะเห็นไหมทุกอย่างทุกที่นะคะที่มีแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะนะคะไม่มีส่วนไหนที่จะเปลี่ยนแน่นอนนะคะรอยนะคะรอยหนูแทะหนูกัดสายไฟไม่มีแบตเตอรี่ใช้ได้อีกนะคะยังใช้ได้อีกเราดูแลเรื่องความ ใส่ใจเรื่องของเหลวเรื่องยางเรื่องอะไรเราดูแลให้หมดพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะถ้าชอบนะถ้าชอบรุ่นนี้รีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะไม่ต้องคิดเยอะนะคะมีปัญหาด้านใดสอบถามกันก่อนได้นะคะให้ดูกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนพี่จ้านะคะถ้าชอบจัดมาเลยนะมีคันเดียวบอกเลยมีคันเดียวรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวอยู่ทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะอยู่เพิ่มเติมในรายละเอียดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะเจอกันใน อี พี ต่อไปคลิปต่อไป อี พี นี้ถ้าให้ข้อมูลไม่ครบด้านใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าอย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆนะคะมีอัปเดตให้ทุกวันนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสุดท้ายนี้สวัสดีค่ะ